เบาหวานความดัน พวกนี้นะคะ มันเป็นโรคที่เสื่อมจากการใช้ชีวิตค่ะ ทำไมแม่เป็นเบาหวานลูกต้องเป็นเบาหวานไม่จริงค่ะ ที่มันเป็นอย่างนั้นมาในอดีต เพราะว่าแม่กับลูกมันกินเหมือนกัน มันใช้ชีวิตเหมือนกัน ก็เราก็เลยขายคิดว่าแม่เป็นเบาหวานเราต้องเป็นเบาหวานจริง
ลูกต้องไม่ไหว
ๆ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลยนะคะ เออ ถ้าเกิดว่ากินอยู่เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ถึงจะมีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ เบาหวานความดันพวกนี้ไม่ได้เป็นโรคที่มันถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ โรค เอ็น ซี ดี มันเป็นโรคของความเสื่อมของร่างกายจากการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ จากการใช้ชีวิตประจำวัน เออ มันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ อย่างพี่ย้อนดูแม่เนี่ย พอพี่รู้ว่าแม่รับยาตรงนี้ใช่ไหมคะ พี่ก็ระวังตัวเอง พี่ก็ไม่มี พี่ไม่มีน้ำตาล น้ำตาลพี่ไม่เคยเกินนะคะ พี่ก็ระวัง มัน มันอยู่ที่เราใช้ชีวิตมากกว่า ไม่ใช่มากกว่าทั้งหมดเลยค่ะนะคะ ฉะนั้นให้เลิกคิดไปเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องเป็นพันธุกรรมนะคะ ถ้าเป็นพันธุกรรมคุณต้องเป็นตั้งแต่กำเนิดเลย
ใช่
คุณคลอดออกมาจากท้องแม่ขวบหนึ่งตรวจเบาหวานคุณเกินอ่ะ อันนั้นพี่ไม่เถียงเลย แต่ว่ามัน มันต้องมาจากพันธุกรรมจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ทุกคนจะมาเป็นตอนโตทั้งสิ้น มันเกิดจากการกินอยู่ที่มันถูกสะสมมาค่ะ ในพฤติกรรมที่คล้ายกันในบ้านหลังเดียวกันค่ะ
ค่ะ